วันนี้เป็นวันที่สองที่แม่จะต้องฝึกหนูนะคะ เราจะต้องฝึกเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งคอยค่ะ นั่งคอยเดี๋ยวแม่เอามาเทให้ค่ะ เด็กๆนั่งคอย น้องมีเงินนั่งคอยก่อน นั่งคอยเด็กดีอ่ะนั่งคอยหนูนั่งคอยก่อนนะคะ น้อง น้อง น้องมีบุญนั่งคอยก่อนโอ้นั่งคอยให้เรียบร้อยก่อน นั่งคอยเดี๋ยวแม่มาให้ โอ้แม่รู้ว่าหนูหิวแต่หนูต้องฝึกไงลูก หนูต้องฝึกนั่งคอยโอ้โอเคแม่รู้แล้วลูกอ่ะหนูนั่งคอยนะคะ มีบุญนั่งคอยเก่ง ไหนนั่งคอยก่อนเด็กดีนั่งคอยก่อนโอ้มีเงินนั่งคอยก่อนนั่งคอยก่อน นั่งคอยก่อนนั่งคอย นั่งคอยตรงนี้เดี๋ยวแม่เอาให้นั่งคอยนั่งคอยไหนคนโอ้เก่งนั่งคอยก่อนนั่งคอยเด็กดี ฝึกก่อนค่ะ ฝึกนั่งคอย มีทอง มีทองนั่งคอยแล้วมีมีบุญนั่งคอยด้วยมามีเงินก็นั่งคอยมีมีเงินนั่งคอยตรงนั้นเหรอคะมานั่งตรงนี้ลูกกล้องจะได้เห็นกล้องเห็นน้องมีมีเงินนั่งคอยไหมโอ้โอเคโอเค นั่งคอยนั่งคอยโอ้เด็กดีนะคะ เดี๋ยวแม่เอาให้โอ้แม่รู้แม่รู้ว่าหนูหิวจะโอเคค่ะ แต่หนูต้องฝึกหนูต้องฝึกนะคะ หนูต้องฝึกเป็นเด็กมีวินัยนะโอเคนะคะ เก่งมาก มีทองก็นั่งคอยแล้วใช่ไหมมีเงินนั่งโอ้แม่รู้ค่ะแม่รู้ว่าลูกหิว แต่ลูกต้องฝึกคอยนะคะ ลูกต้องมีความอดทนมีวินัยนะคะ เด็กดีอ่ะนั่งคอยนั่งคอยอ่ะคนเก่งของแม่โอ้นั่งคอยนั่งคอยอ่ะน้องมีเงินก็นั่งคอยแล้วมีทองจ๋ามีทองมานั่งคอยด้วยลูกโอ้มียุงด้วยลูกมียุงตัวหนึ่งอ่ะนั่งคอยนั่งคอยเด็กดีแม่รู้ค่ะแม่รู้ค่ะ เมื่อวานนี้หนูทำได้ วันนี้หนูก็ต้องทำได้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองมีเงินมีเงินนั่งคอยนะคะ เก่งเก่งโอ้ลูกขาลูกขามาลูกหิวแล้วใช่ไหมคะโอเค แต่ลูกต้องนั่งคอยนั่งคอยแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่เทให้เลย เห็นไหมมีเงินมีเงินนั่งก่อนมีมีมีบุญจ๋ามีบุญนั่งคอยเหมือนมีเงินนี่ไงมีเงินนั่งแล้วมีเงินมีเงินนั่งคอยเก่งเก่งหนูหนูลูกโอ้วันนี้ลูกวันนี้ลูกหิวจัดใช่ไหมคะ น้องมีทองนั่งลงค่ะนั่งลงแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่เอาให้นั่งลงแป๊บเดียวค่ะโอ้คนเก่งคนเก่งนั่งแป๊บเดียวค่ะโอ้เก่งเก่งเก่งนั่งลงค่ะ มีทองมีทองก็นั่งลงค่ะ มีทองคนเก่งอ๋อหนูหิวหนูหิวเหรอลูกอ่ะนั่งคอยนั่งคอย มีทองมีทองนั่งคอยเก่งนะคะ มีเงินก็นั่งคอยนะเก่งเก่งโอ้มีทองรู้เรื่อง มีบุญจ๋ามีทองมีทองนั่งค่ะเดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวแม่เอาให้นะคะ เด็กดีนั่งลงค่ะ โอ้เก่งเก่งเก่งนั่งคอยค่ะ เด็กๆ โอ้มีทองนั่งคอยแล้วใช่ไหมคะโอเคหนูหิวมากพอแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เอานมมาแล้วจ้าเด็ก ๆ มาแล้วจ้าเด็ก ๆ ทางนี้ลูกทางนี้ มีบุญมีบุญทางนี้ลูก มีเงินมีเงิน มีเงินทางนี้ลูกโอเค กินให้อร่อยนะลูกนะคนเก่ง หิวใช่ไหมลูก โอ้โอ้มีเงิน มีบุญ มีทอง เดี๋ยววันนี้เราอาบน้ำกันนะลูกนะ เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้นะคะ คนเก่งของแม่ อ่ะกินไปกินไปโอ้แม่ไม่กวนแม่ไม่กวน จะหมดแล้วค่ะ โอ้น้องเดียวก็อยากกินเหรอลูกน้องเดียวน้องไก่ น้องน้องเดียวก็อยากกินเดี๋ยวต้องเลี้ยงน้องเดียวด้วย น้องเดียวเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้นะน้องเดียวรอเดี๋ยวนะคะ น้องเดียวก็หิวเนาะน้องเดียวเดินมาหาใช่ไหมปกติตื่นเช้ามาจะต้องเลี้ยงน้องน้องเดียวนะคะ ทุกคนแต่ปรากฏว่า ตั้งแต่น้องหมามาหมามาอยู่บ้านนะคะดูแลแต่น้องหมาน้องเดียวน้องเดียวจะดูแลทีหลังสุดเลยนะคะตื่นเช้ามาปกติจะต้องแบบให้อาหารน้องน้องเดียวเรียกน้องเดียวมากินก่อนตอนนี้ <laughs> ตอนนี้น้องเดียว น้องเดียวถูกถูกทอดทิ้งเหรอลูก
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ เพื่อนๆดูคลิปจบเป็นการสนับสนุนช่วยรักจังเลี้ยงน้องหมานะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ